ครับ อยากให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะครับ วิธีการเอาต้นกล้าของสะเดาบ้าน หรือต้นกล้าเล็กๆ ของต้นสะเดาไปปลูกเนาะครับ อย่าให้ต้นใหญ่กว่านี้เนาะครับ อย่าให้เกินฝ่ามือ หรือใหญ่กว่านี้ล่ะครับ อย่าให้ต้นใหญ่กว่านี้ ประมาณนี้ก็ดีที่สุดครับ ให้เฮาสับรอบโคนเขาลงไปแบบนี้เนาะครับ ครับ เอาสับลงไปงัด เฮาสามารถยกมาได้ เพื่อนๆ สังเกตว่ารากแก้วของเขานี่บ่ทันได้ลงลึกเนาะครับนี่ ให้ขุดขึ้นมาเทิงก้อนดินแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปปลูก เอาไปวางลงหลุมซื่อๆ ครับ วางลงหลุมแล้วเฮาก็ใส่ดินกลบครับ วางลงดินกลบแบบนี้ เฮาก็สามารถที่สิปลูกได้ ถ้าเฮาใส่ต้นใหญ่ ใหญ่กว่านี้ไปปลูก ฮากแก้วของเขาขาดครับ ฮากเขาสิบ่ค่อยติด แล้วบ่ค่อยเจริญเติบโตเนาะครับ ก็ต้องต้นประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เต็มที่ ให้ทะนุถนอมเขาที่สุดแล้วครับ ขุดไปหาภาชนะใส่ดีๆ แล้วก็ไปปลูกครับ เขาสิเจริญเติบโตเร็วเนาะครับเนาะ ครับผม นี่ครับ ต้นประมาณส่ำด้ามไม้กวาดเนาะครับเนาะพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็สิต้นไล่ๆ เลี่ยกันเนาะครับ ที่ผมเสียบ เพราะว่าถ้าต้นน้อย ต้นน้อยส่ำกิ่งของเขานี่ น้อยๆ ส่ำปากกานี่ พี่น้องอย่าไปเสียบเด้อครับ บ่ว่าแต่สิเสียบข้างหรือเสียบยอดมันก็ติดยากครับผม ลองมาหลายเคสแล้วครับ ลองเฮ็ดหลายเทื่อแล้วบ่ติดครับ ที่ผมเฮ็ดก็สิติดรุ่นนี้ครับ รุ่นด้ามไม้กวาดขึ้นไปครับผม ผมก็เฮ็ดไว้หลายครับผม เนี่ยครับ จากโดนตัดทิ้ง จากโดนตัดทิ้งที่แรกแล้วก็ มันก็แตกกิ่งแตกสาขามานี่ก็คือ ก็ใส่การเสียบตามกิ่งของเขาแตกไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเฮาใส่กิ่งน้อยๆ ส่วนใหญ่บ่ค่อยติดพี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้เสียบได้ 3 มื้อแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิให้ไปเบิ่งที่ว่ามันเริ่มแตกเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งต้นนี้กำลังแตกพุ่มเนาะเพื่อนๆ เนาะครับ เป็นสะเดาที่เกิดอยู่ตามขอบสระหรือตามคันนาของเฮาล่ะครับ ก็เป็นสะเดาขม เบิ่งเด้อพี่ ผมสิให้เบิ่งจุดที่ผมได้ เสียบเนาะครับ อันนี้ครับ ผมเสียบหม่องนี้ ซึ่งเขากำลังแตกพุ่มออกมา โตมาจักหน่อยหนึ่งเขาก็เด็ดยอด เขาก็สิเริ่มแตกพุ่มประมาณนี้แหละครับ อันนี้อายุประมาณ 7 ถึง 8 เดือนครับ เขาแตกแล้วก็กิ่งที่มันสมบูรณ์ ก็ได้ตัดออกไปเพื่อไปเสียบยอด เสียบกิ่งต้นอื่นต่อเนาะครับ เพราะว่าสายพันธุ์ของเขาเป็นสายพันธุ์สะเดามันทวายเนาะครับ ที่เอามาเสียบ ก็ถ้าอายุครบ 1 ปีเขาก็สิเริ่มให้ผลผลิตหรือให้ดอกแล้วครับ แล้วก็ส่วนนี้ที่ผมเสียบไว้แล้ว คือโดนไฟเผาครับ หลายต่อหลายต้นแล้วครับ ถูกไฟเผา ก็เกิดความเสียหายเนาะครับเนาะ เขาก็ได้ตายครับ ถ้าต้นนี้โดนไฟนี่ เขาสิตายเลยครับผม นี่ก็คือตามหลุมที่ปลูกใหม่เนาะครับ ปลูกถิ่มไว้ เดี๋ยวเขาก็ใหญ่เติบโตไปตามธรรมชาติครับ อันนี้คือต้นที่ใหญ่ขึ้นมา มันติดยากเนาะครับ ถ้าต้นที่สูงประมาณฟุตหนึ่งหรือประมาณฝ่ามือหนึ่งหรือประมาณ 20 เซนนี่ครับ ส่วนใหญ่สิถอนมาก็บ่ค่อยติด ต้องปลูกต้นน้อยๆ แบบนี้ครับ ที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ครับ ประมาณนี้เอามาปลูกครับ เขาสิติดเลยครับ แต่ว่านี่ครับ ความเสียหายแทบน้ำตาไหลนะครับ พี่น้อง ผมโดนไปนี่ก็หลายต้นนะครับ ก็ยังโชคดีที่เขาบ่ตายเบิด เขาก็ถอนยอด แตกกิ่ง ทรงพุ่มใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้ได้ 1 ปีครับ ได้อายุ 1 ปี แต่ว่า 1 ปีที่แสนที่สิเจ็บปวดเนาะครับผม เบิ่งทรงพุ่มเขา ซึ่งผมได้เสียบตอเลยนะครับ ให้เพื่อนๆ เบิ่งว่าตอใหญ่ขนาดไหน ผมก็ได้เสียบ เนี่ยครับ ฮอยเขา ฮอยเขา ติดสามกิ่งเนาะครับ ผมเสียบสามกิ่ง เขาเจริญเติบโตมา แล้วก็ให้เพื่อนๆ เบิ่งอย่างหนึ่งว่า ลักษณะการเวลาเฮาทำดอกนะครับ เฮาใส่ปุ๋ยบางชนิดผสมน้ำแล้วพ่น ใบเขาร่วงเขาก็สิแทงช่อดอกออกมาประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ นี่คือตัวอย่างการที่เขาให้ผลผลิต ถ้าบ่แม่นฤดูฝนเนี่ยครับ โดนไฟแบบนี้ ถ้าเป็นช่วงปลายเดือนตุลา เขาสิถอดออกมาเป็นดอกเนาะครับเนาะ เป็นดอกทั้งเบิดเนี่ยพี่น้อง เนี่ยครับ ปกติสิบ่เป็นยอดเนาะครับ สิเป็นดอกครับ เขาจึงเรียกว่าสะเดามันทวาย นี่คือเป็นการให้เพื่อนๆ เบิ่งว่า เขาสามารถแตกพุ่มใหญ่ได้คือเก่าเนาะครับเนาะ ครับ เรามาเบิ่งทรงพุ่มของเขานะครับ ซึ่งสะเดาต้นนี้โตมาจากการเสียบตอหรือเสียบต้นของเขานะครับ นี่ให้เพื่อนๆ เบิ่ง เขาก็สิเป็นมีรอยแยกเนาะครับ อันนี้ลำต้นของเขา อันนี้กิ่งที่เอามาเสียบครับ นี่ อันนี้กิ่งเกิดใหม่ อันนี้ก็กิ่งเสียบเนาะครับ ก็สิมีฮอย อันนี้ต้นตอครับผม ก็ยังมีร่องรอยให้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ทรงพุ่มของเขาเด้อเพื่อนๆ ครับ อันนี้ได้ 2 ปี สิเข้าปีที่ 3 ครับผม ก็ได้เก็บผลผลิตมา 2 ปีแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิมีมดแดงมาทำรังเนาะครับ มดแดงเขามาอาศัยอยู่ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังสะสมอาหารเด้อเพื่อนๆ ก็สิพาไปชมอีกต้นหนึ่งเนาะครับ ที่ต้นพุ่มใหญ่กว่านี้ ต้นก็สิไล่ๆ เลี่ยกันครับ นี่ครับ ทรงพุ่มของเขาอีกต้นหนึ่ง ที่ให้ผลผลิตมา 3 ปีแล้วนะครับเนาะ ก็สิให้เบิ่งว่า เขาก็ยังแทงตาดอกอยู่ตลอด เป็นการยอดแตกอย่างงามแหละครับ แล้วก็ใบสิเริ่มเขียวเข้มแล้วนะครับ ซึ่งแตกต่างจากสะเดาขมที่เกิดตามบ้านเฮาธรรมดานะครับ ใบของเขาเริ่มเก็บสะสมอาหาร ใบเริ่มเขียวเข้มครับ เฮาสามารถที่สิเฮ็ดให้ใบเขาร่วงแล้วก็ให้เขาออกนอกฤดูได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมเนาะครับ วันที่ 31 พฤษภาคมที่ผมกำลังตัดต่อคลิปอยู่นี่ก็ เนี่ยครับ เพื่อนๆ เห็นบ่ดอกของเขา ครับ เนี่ย บางยอดก็สิแทงดอก แทงดอกออกมาให้เฮาได้เห็นแล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งเขาสิเริ่มสะสมอาหารไปจากนี้ไปจนถึงปลายเดือนตุลาครับ ปลายเดือนตุลาเฮาก็ต้อง ถ้าเฮาสิเก็บผลผลิตแบบเต็มที่ก็ต้องใช้วิธีการเฮ็ดให้ใบเขาร่วงเนาะครับ เขาก็สิแทงดอกออกมาให้เฮาเก็บ ประมาณหลังจากทำใบร่วงประมาณ 20 มื้อเนาะครับ นี่แหละคือข้อดีของสะเดามันทวายครับผม ถ้าเป็นสะเดาสายพันธุ์บ้านๆ เฮา ถ้าเฮาเฮ็ดให้เขาร่วง เขาก็สิแทงยอดเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่ได้แทงดอกคือสายพันธุ์ตัวนี้เนาะครับ เป็นสะเดามันออกนอกฤดูหรือทวาย สามารถทำดอกได้แล้วก็ตอนนี้มีดอกให้เพื่อนๆ เห็นนะครับ เขาก็สิถอดดอกออกมา ถ้าไนโตรเจนหน่อยเนาะครับ หรือว่าฝนหน่อย ฝนทิ้งช่วงครับ เขาก็สิแทงดอกออกมา ถ้าเป็นสะเดาบ้านหรือสะเดาขมทั่วไป เฮาเฮ็ดนอกฤดูบ่ได้ดอกครับ บ่ได้ออกดอกจั่งซี้ สิเป็นออกยอดทั้งหมดเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นสะเดามันนี่ เฮ็ดให้ใบเขาร่วงแล้ว เฮาให้เขาออกนอกฤดูนี่ เขาสิถอดดอกออกมาให้เฮาได้เก็บผลผลิตเนาะครับ จั่งใดถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเด้อครับผม สวัสดีครับ